อ้าวเป็นไรครับพี่
อ้าว
กระดูกทับเส้นตรงไหนครับพี่ ผ่าไปยังครับ มันปวดลงขาข้างไหน ปวดเอวลงขาซ้าย เป็น แล้วก็ชา
ค่ะ
เป็นมานานเท่าไหร่แล้วครับ
สองปี
เป็นมาสองปีนะครับ แล้วรักษาอยู่ที่ไหนครับ
โรงพยาบาลหนองม่วง
อ๋อ กินยา กินยา
ยา
กินยามาตลอดเลยไหม
ก็ไม่ตลอด
เอาแล้วหมอยังไม่บอกให้ไปผ่าเหรอ
บอกแต่
ไม่อยากผ่า
ไม่อยากผ่า
ไม่อยากผ่า อยากจะมารักษา หรือยังไงครับวันนี้
อยากให้คุณหมอรักษาให้
อ่ะโยกเยกเลยนั่งเลย ไม่เสียเวลา อย่าเก่ง อย่าเก่งจะจัดกระดูกให้อย่าเก่ง อ้าวไปกอดองค์เทพก่อนนะ ขอให้ท่านช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายนะ แล้วค่อยมาหาผมใหม่ ไปเดินไป มาป้ามาป้ามา เป็นไง หมอพี่หมอเอาไม้ให้ป้าหน่อยจ่อให้ป้าหน่อยก็ได้อ้าวเบาลงไหม เบายังไงเบาตรงไหน โอเค เออตอนนี้เบาแล้วใช่ไหม อ้าวเดี๋ยว มันเบาแล้วใช่ไหม เบาข้างหลังใช่ไหม ดีขึ้นไหม โอเควันหน้าค่อยมาซ้ำใหม่นะแบ่งๆกันไปนะโอเคขอบคุณมากนะ จ้ะนะป้านะ
เอาเป็นไรล่ะครับ ปวดตรงไหนเอ่ย ปวดเข่าที่มาหาวันนี้คือเรื่องปวดเข่าใช่ไหมครับ เป็นมานานยังครับ เป็นปีละ เดือนที่แล้วก็มาเรื่องเรื่องปวดเข่าเรื่องเดิม แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ดีขึ้นค่ะแต่ยังยังมีอยู่เพราะว่าเราต้องนั่งคุกเข่า
อ๋อ มันดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีอาการอยู่ คือจะมาซ้ำว่างั้นเถอะนะ
ป้าแบบ เมื่อกี้แบบป้าไปก่อนป่ะ บอกมานี่โอเคลงไป อ่ะ มานี่ อ่ะป้านั่ง โยกเยกไหม โอเคป้าเดินดิ ปวดเข่า เออ เดินมาเตะเตะเตะ
บุรีครับผมลพบุรีด้วย
เออเตะ โอเคสะบัดซ้ายสะบัดขวา อ่ะขออนุญาตพี่หมอ
ดูหลังแก
เออ ลงยัง ลงยัง
หมดแล้ว
ลงแล้วก็จบนะ
ดีขึ้น
โอเคแอคขึ้นไหม
แล้วสิ
มีความสุขไหม โอเคลงแล้วนะ โอเคอ้าวขอบคุณมากแล้วที